สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse World Beyond Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค ก็ตามผลโหวตนะที่ Elf ชนะโหวตไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดู deck Elf กันเลยนะครับ คราวที่แล้วเราทำ Control Elf เนาะซึ่งอย่าเลย <laughs> นะครับ อย่าเล่นเลยนะครับ แต่ว่าอ่า deck นี้เล่นได้นะครับ จริงๆ Elf ตอนนี้ที่เก่งที่สุดก็คือ Roach Elf นะครับ แต่ deck นี้ผมว่าผมว่าเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็อ่าก็เป็น deck ที่ถือว่าเล่นง่ายกว่า Roach ละกันนะครับ deck นี้ก็คือเป็น Mid Range Elf หรือว่าเป็น Tempo Elf นั่นเองนะครับ ซึ่งการเล่นก็ไม่อะไรมากเลยครับ ก็คือพยายามเล่น tempo tempo อ่าพังบอร์ดเขาสร้างบอร์ดเราเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี fairy มากมายนะครับ แล้วก็ มีตัว buff fairy นะครับ มีตัวทำให้ Fairy Storm นะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้ก็ตัว buff fairy ตัวนี้การ์ดเด็ดเลยนะครับซินเทียนะครับอือฮึแล้วก็เราสามารถปิดเกมด้วยโอดินได้นะครับโอลิเวียก็ช่วยช่วย heal ช่วยจั่วช่วยอีโวนะครับไลมาก้าก็ช่วยเสริม damage ได้อะไรประมาณนี้ครับผมก็ <coughs> การเล่นก็เล่นคล้ายๆ midrange Sword เลยครับ tempo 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 แต่ว่ามันจะออก aggro หน่อยนะ มันแก๊สมันจะหมดเร็วหน่อยนะครับแต่เล่นได้ครับเล่นได้แน่นอนครับผมอาจจะไม่ไม่ถึงกับ tier one แต่ผมว่ามันก็สักประมาณ tier สอง tier สามเนี่ยแหละครับโอเคมันอันนี้ไม่ใช่ list ของ Pod Watcher นะ มันจะมี list Pod Watcher ด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่า สิบหก win streak นะนะครับอืมแต่ผมผมปรับให้เอาตามที่ผมชอบหน่อยละกันครับผมก็สาสามารถที่จะดูทั้งลองเล่นทั้ง list ของ Pod Watcher นะครับ ซึ่งก็คือ คิว อาร์ นี้นะครับ หรือ list ของผมก็คือ เดี๋ยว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 ก็คือ คิว อาร์ นี้นั่นเองนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเคมาเลยลุยอ่าฮะ Abyss อย่างนั้นเหรอ
この矢と風に思いを込めて。
ไม่เอาไม่เอาอืม <laughs> ไป
もっと成長したいな。
ไม่สนว่ะ
面をかぶるは良き若者と。
またいたずらしたの？当たれー！
อะเตง <laughs>
みんな逃げて。
อือหือ
何して遊ぶ？何して遊ぶ？えいえい。
あとは任せた。
あらあら。あらあら。
นี่ละกัน
どうか使ってください。許してあげる。
เอางั้นเหรอ
また遊ぼう。
森の騎士の名にかけて。
何してえいえい。えいえい。また遊ぼう。
เทรดไปเลยฐานะซินเทียอีกตัวได้
やっちゃうんだから。
申し訳ありません。
อย่างนั้นเหรอ
森の騎士の名にかけて。
何して遊ぶ？
いぶけ新緑の風。
踏み荒らさせはしません。
えいえい。
私なんか。
หรือเราไม่ควรอีโววะ
神を
เพราะว่า เล่นหลบอลากวีไม่รู้
申し訳ありません。
ไม่รู้แล้วล่ะ
森羅万象に救いの羽を。
この風に乗って。
森のなさりなさい。
次の狩り。
スキノキャリーโอดินไหม นั่นเหรอ
至るは地の奥、底の底。
面をかぶるは良き若者と。我が星が兆すは楽天。
อืม หนึ่ง ห้า
森羅万象に救いの羽を。
これで決めるよ。
自然の叫びを去りなさい。
何して遊ぶ？
あとは任せた。
水遊びは得意なの。えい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 。
อือฮึ เซอร์เบลัสเหรอหรืออะไร เขาดูเป็น mid lane ใช่ไหม
天才固まり、
เมดูซ่า
大地は人のみ。
ฆ่าไม่หมดหรือเปล่า
止まらない。
また遊ぼう、また遊ぼう。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็นสี่เดเมจ แล้วยกห้าหก
花よりもこっちになって。何して遊ぶ？いきますよ。ツーワン。えいえい、綺麗なの。えいえい。
ไป จี จี ครับ
いぶけ新緑の風。
แต่ถ้าเขามีเซอร์เบลัสเนี่ย อาจจะอาจจะยุ่งนะ เออ อันนี้คือปิดได้ โอเคอยู่
勝ててよかった。
โอเค ต่อ Portal
この矢と風に思いを込めて。
あなたとの対話を希望する。
นี่ละกันนะ อือฮึ
お金が私を呼んでるの。
โอ้เด็กอะไรวะ พับเป็ดเหรอ
花よりもこっちになって。多めに見て。
我が剣に誓う。
ทำไมรู้สึกเหมือน เหมือนพับเป็ดเลยวะ
何して遊ぶ？えいえい。また何して遊ぶ？水遊びは得意なの。えいえい。
足りなかったか。
私、あなたの先配です。何して遊ぶ？何して遊ぶ？何して遊ぶ？綺麗なの。
ไว้ก่อน อืม อืม อืม
射撃軌道
นั่นเหรอ
演算。
แล้วฟาดหน้าเลยเหรอ
初見歓迎、どうぞよろしく。
僕、不器用なんです。
อ๋อ เทรดอันนี้
また遊ぼう。
อือฮึ
綺麗なの。もっと楽しむの。
森の騎士の名にかけて。
何して遊ぶ？えいえい。
いぶけ新緑の風。
踏み荒らさせはしません。
えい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 。また遊ぼう。また明日ですね。何して遊ぶ？えいえい。
僕は悪くないです。
อือฮึงี้ละกัน
すぐ楽にしてやろう。
อืม
メス。
申し訳ありません。
อีโวเหรอ
防御を推奨する。
まだ治療が足りないようだ。
また遊ぼう。
อือฮึ
森羅万象に救いの羽を。
ฟาดหน้าดีกว่า
この風に乗って。
ผมว่านะ
楽しくなってきた。えいえい。
無窮の空へと飛び立たん。
โอ้
面をかぶるは良き若者と。
外さない。
宿命さえも切り伏せる。
止まらない。
また遊ぼう。
อืม
底なき沼、自由の毒。
これで決めるよ。
掟がそぐ。まだ果てじゃない。
メス、痛くないだろう。
อือฮึ อืมโอ้นั่นเหรอ
定めのアギトを断ち切らん。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โหถ้าเป็น คือถ้าเป็นออคิสก็ตายใช่ไหม
無窮の空へと飛び立たん。
またいたずらしたの？
いぶけ、新緑の風。
宿命さえも切り伏せる。私に続け。
あらあら。
果ての地へ。
あとは任せた。
水遊びは得意
ออคิสก็ตาย โอเคจบ
糸がなくても心は進
แต่เมื่อกี้คือนับโรชแล้วมันขาดหนึ่ง
む。心のままに。
すごすぎてびっくりだよ。
damage อะ แย่ว่ะ ไอ้ไอ้ฮิวอยู่ดีอะแม่งทำแสบ ต่อไปปล่อยอยู่ดีไม่ได้ละ หาเว้นอีกแล้ว เย้ สู้ไม่ได้
この目に未知を映してほしい。
ゲームでしょ、楽しまないと。
นี่ดีกว่า
愚かな王子さ。
โอ้จีซัน
お客様ですか？
อันนี้
水遊びは得意なの。お客様ですか？ご一緒に。
Amulet เหรอหรืออะไร turn สามผมบวก play point ดีไหม
またいたずらしたの？
不吉さぬ宿命が俺を呼ぶ。
อืม
何して遊ぶ？何して遊ぶ？いきますよ。ツーワン。えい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 。また遊ぼう。
嘘でしょ。
あらあら。
อือฮึ
ご一緒に。リンゴリン
ว้าว
ゴ。許してあげる。
ดูเพลย์อัจฉริยะนี่ซะ
移し取ろう。
ずっと見てるよ。
ถ้าตาหน้าซาลิฟานี่คือเขาต้องเทรดนะ <laughs> ไม่งหาวะเชื่อไม่ใช่ซาลิฟาด้วยบ้าจังคือกูก็ไม่มีอะไรเล่นเขาก็ไม่มี <laughs> อะไรวะเนี่ย
潰しちゃおうね。
鐘の音を届けるよ。
ถ้าไม่เทรดใบนั้นน่ะ
ご一緒に。何して遊ぶ？
ชิบ้าจังเลยผมว่าค่าเท่ากัน
目をそらすなよ。
楽しくなって、えいえい。ずっと見てるよ。 One one two
อ๋อแต่ไม่เท่า
救えはしない。
เชียชนะว่ะ
俺も誰も。
ちょっと強くするね。
来るな。
ใช่ไหม เชี่ย ไป
定めの和議とを断ち切らん。
เฮียโคตรโหด
我に続け。
ไงล่ะโรสหนึ่ง damage ชนะเลิศไอ้เหี้ย สุดยอดว่ะชอบว่ะ
勝者の景色か。
โอเคก็คิดว่าคงประมาณนี้นะครับกับ deck นี้นะครับเป็น Mid Range Tempo Elf นะครับซึ่ง อ่า ก็อย่างที่พูดไปว่าเออมันเป็น deck ประมาณประมาณ tier สอง tier สามนะมันพอเล่นได้ครับผมแล้วก็ อ่าคือถ้าคุณจะเอา deck Elf ที่เก่งที่สุดจริงๆอ่ะคุณก็เล่น Roach Elf นั่นแหละครับแต่ถ้าคุณหาแบบเฮ้ย อยากจะหัดลองนับ damage Roach ดูอะไรประมาณเนี้ยเอออยากหัดเล่นเอลซะหน่อยอะไรประมาณเนี้ยเออ deck นี้มันมันพอได้เหมือนกันนะเออมันก็ได้ได้นับ Roach บ้างอะไรพวกนี้ครับผมแบบเออให้มันให้มันพอชินชินหน่อยกับการกับการเล่นการ์ดเอลหน่อยกับการนับ damage Roach หน่อยอะไรประมาณนี้ นะครับอืม ก่อนที่จะไปฝึกแบบ Roach เต็มตัวจริงจังอะไรประมาณนี้ก็ลองดูได้เหมือนกันครับอืมก็ อ่า คลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้แล้วกันครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับผมก็ไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอเคครับถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ